กลุ่มแปรรูปอาหารภายใต้ชื่อไส้กรอกอีสานโฮมเมดเมืองพญาวานร by แม่แต้มเนี่ยที่วันนี้กลายเป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนครนะครับ
ครับ
เขาเนี่ยได้กู้เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อลงทุนซื้ออุปกรณ์นะครับวัตถุดิบหมุนเวียนนะนับเป็นตัวอย่างที่ดีของกลุ่มเลย
ครับ
จะเป็นยังไงติดตามได้กับรายงานครับ
ของโควิด -19 ทำให้แทบจะทุกกลุ่มอาชีพได้รับผลกระทบ รายได้ลดลงไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในครอบครัวที่เพิ่มขึ้น สมาชิกสตรีของอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครจำนวน 3 คน จึงได้รวมตัวกัน และมีแนวคิดที่จะทำไส้กรอกจำหน่าย พร้อมตั้งชื่อกลุ่มว่า กลุ่มแปรรูปอาหาร ภายใต้ชื่อไส้กรอกอีสานโฮมเมดเมืองพญาวานร by แม่แต้ม โดยไส้กรอกที่ทำขายเป็นสูตรเฉพาะตัวของแม่แต้ม หนึ่งในสมาชิกกลุ่มที่มีรสชาติอร่อยโดดเด่นด้วยสมุนไพร
เริ่มต้นนะคะก็คือว่าพวกเราก็คือต่างคนต่างทำงาน แต่ละอาชีพคนละอาชีพแต่พอยุคเศรษฐกิจโควิดนะคะ คือ รายได้ของเราก็ลดลงแล้วคราวนี้เราก็เลยมองหาว่า เราจะทำอะไรดีขายในช่วงโควิดเพราะว่าทุกคนออกจากบ้านไม่ได้เราก็เลยนึกถึงการตลาดออนไลน์คิดว่าทุกคนน่ะเวลาที่เศรษฐกิจตกต่ำทุกคนก็ต้องซื้อของกินเราก็เลยคิดว่าทำอาหารขายกันดีกว่าซึ่งสูตรก็เป็นสูตรของคุณแม่เองที่เราเคยทำกินกันอยู่แล้วแล้วอร่อยเราก็เลยคิดว่าเอ้ยทำขายตอนแรก หนูทำคนเดียว เราก็ขายการตลาดออนไลน์ไปด้วยแล้วพอมันมีออเดอร์เข้ามาเยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องหาทุนนะคะเพื่อที่จะ เพิ่มกำลังการผลิต
นางสาวปราณิสาตรงดี ประธานกลุ่มแปรรูปอาหารเล่าให้ฟังว่า ไส้กรอกสูตรเฉพาะของแม่แต้ม เป็นที่ต้องการของลูกค้ามากขึ้น ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนอกจากจะมีไส้กรอก ยังมีไส้อั่วอีสาน แหนมกระดูกอ่อนใบพาย เป็นต้น จึงมีแนวคิดที่จะเพิ่มกำลังการผลิตด้วยการซื้ออุปกรณ์อำนวยความสะดวก แต่ยังขาดเงินทุน จึงขอรับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวานรนิวาส ซึ่งได้แนะแนวทางในการเขียนโครงการ เพื่อขอกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มาเป็นทุนในการซื้ออุปกรณ์ พวกเครื่องอัดไส้กรอก เครื่องซีลสูญญากาศ จนได้รับการอนุมัติเมื่อปี 2566 วงเงิน 120,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.10 ปัจจุบันกลุ่มสามารถใช้หนี้กองทุนได้ครบแล้ว
หมายถึงว่าต่อวันเราอาจจะทำได้แค่วันละ 5-10 กิโลเมื่อก่อนแต่ตอนนี้เราทำได้ครั้งละ20 40 50 กิโลแล้วแต่ออเดอร์ที่เข้ามาค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องซีลสุญญากาศเมื่อก่อนเราใช้เครื่องตัวเล็กใช่ไหมคะพอเวลาเราส่งไปทางต่างจังหวัดที่ไกลมันจะเกิดการ ถุงมันจะบวมซึ่งลูกค้าก็ตำหนิเรามาพอเราได้เครื่องใหญ่พอเวลาส่งไปอย่างภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายที่เป็น 2-3 วันถึงเงี้ย มันก็ไม่มี feedback กลับมาเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครที่ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกลุ่มแปรรูปอาหารบอกว่าเป็นตัวอย่างของกลุ่มสตรีที่มีความสามารถในการพัฒนาศักยภาพต่อยอดอาชีพสู่ความเข้มแข็งได้ด้วยเงินกู้ยืมจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
เป็นกองทุนที่ ให้โอกาสนะครับกับพี่น้องประชาชนได้นำไปต่อยอดในเรื่องของการ สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ ซึ่งการที่เขาเองเนี่ยเขา มีผลการประกอบการนะครับมีการดำเนินงานที่เจริญก้าวหน้าไปได้เนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าเขาเองเขารู้ความต้องการของตลาดดีนะครับว่าตลาดนี้ต้องการอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทางกลุ่มเนี่ยได้มาจับในเรื่องของบริโภคนะซึ่งแน่นอนที่สุดครับว่าเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัย4ที่ผู้คนเนี่ยจะต้องรับประทานอยู่แล้ว ถ้าผู้ประกอบการนะครับ กลุ่มที่มีการมากู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไป ใช้ให้เกิด ประโยชน์ในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้เนี่ย ผมคิดว่ามันคงจะต้องดูในเรื่องของศักยภาพ ดูในเรื่องของโอกาสและที่สำคัญเนี่ยผมดูจากประสบการณ์ของทางกลุ่มนี้นะก็คือว่า เขารู้ตลาดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
จะขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ที่มอบโอกาสที่ดีๆ ให้กับ กลุ่มเราสามารถต่อยอดในการผลิต แล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเรามีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ
จารุวัตราชัยถ่ายภาพ ชนกพรโพธิสาร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร รายงาน